Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yeah. Yes,
ดูจาก การทำงานรูปร่างหน้าตาของพี่โมก็ รู้อยู่แล้ว อยากจะทราบว่าหุ่นการดูแลรักษาหุ่นของพี่โม มีเคล็ดลับยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วโมโชคดีค่ะ ที่คุณพ่อผอมก็เลยผอมตามคุณพ่อไปด้วย ก็ จะบอกว่าจริงๆแล้วไม่มีวิธีการอะไรเลย เพราะว่าโมเป็นคนกินแล้วไม่อ้วน กินให้ตายยังไงก็อยู่แค่เนี้ยค่ะ ก็เลยไม่มี <laughs> วิธีดูแลเลยอ่ะ
แล้วเรื่องสุขภาพของผิวหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
ผิวอะคะก็ จริงๆแล้วโมว่าเรื่องของกันแดดเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะที่สุดกว่าสิ่งอื่นใด เพราะว่าเรา เป็นอันตรายจากแดดอันตรายจากแดดเนี่ยมันมีผลต่อเราเยอะมาก เพราะฉะนั้นเวลาออกข้างนอกหรือไม่จำเป็นต้องออกข้างนอกขนาดเรานั่งทำงานหรือว่า อยู่ในห้างรังสี UV ทำลายเราได้เสมอเลยค่ะ เพราะฉะนั้นต้องพกกันแดดตลอดเวลา
แล้วปกติกันแดดที่ใช้นี่เป็นของยี่ห้ออะไร
กันแดดที่ใช้เหรอคะจริงๆแล้ว ใช้ได้ทุกยี่ห้อค่ะเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะเลือกชนิดครีมที่มันเหมาะกับผิวหน้า บางคนหน้าแห้งอาจจะใช้อันที่มีความมันได้ บางคนหน้ามันก็อาจจะต้องใช้อันที่มันผิวครีมมันแห้งเหมือนแป้งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่ที่ค่า SPF อะค่ะ ค่ะ
แล้วปกติมีเลือกรับประทานอาหารบ้างไหม
ไม่เลือกเลยค่ะโมทานเยอะมากทานแหลกลานเลยค่ะ ทานแบบทุกสิ่งอย่างที่ขวางนะ ค่ะขอบคุณ
Your body, my body, your body, my body.